ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าสิมาให้แนวทางเลขฮานอยค่ะ มื้อนี้วันที่ 6 เดือนพฤษภาเนาะค่ะ ย่าก็สิมาให้แนวทางเลขฮานอย เมื่อวานก็ถือว่าหลุดไปค่ะ แต่มื้อนี้ย่าก็สิมาให้แนวทางคือเก่า แต่มาเข้าเลขลาวเนาะ 63 ค่ะ เข้าเลขล่างจ้ะ ย่าก็ขอขอบพระคุณที่ลูกโอนปัจจุปัจจัยมาให้ 100 บาท ลูกสมบูรณ์อยู่ทางกรุงเทพฯ เนาะค่ะ เป็นพนักงานของทางโรงพยาบาลค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมาน มื้อนี้ย่าปล่อยแนวทางให้ก็คือเลขสามตัว มื้อนี้ย่าขอให้มันแตกสามตัวตรงเลย เพราะว่ามื้อนี้ย่าปล่อยเลขหลายตัว แต่ว่าไม่ให้กลับ ให้ซื้อตรงเลย เพราะว่ามั่นใจว่าเลขมื้อนี้ไม่กลับก็โดนค่ะ เอา เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานทั่วหน้าถึงตาเด้อค่ะ ก็ขอให้ลูกให้หลานที่ฮู้จักย่า ก็ขอให้โชคให้หมานทุกคนค่ะ เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งค่ะ จ้า มื้อนี้ย่าก็สิซูมให้เบิ่งเลขฮานอยมื้อนี้ มื้อนี้ย่าขอฟันธงเลยว่าอยากให้เข้าสามตัวตรงค่ะ ซื้อไม่ต้องกลับเด้อจ้า มื้อนี้ย่าฟันธงไปที่ 407 457 ตัวรองตัวกันก็คือ 957 แล้วก็ 907 เด้อค่ะ แต่ว่าสามตัวย่าตัดมาให้ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็คือ 335 81 17 07 ตัวมักหลายก็คือ 07 57 แล้วก็ 43 โอ้ 445 เนาะค่ะ ตัวกันตัวรองก็คือ 90 40 95 ดีบ่ดีสิมาสามตัวนี่สิมาตัวตรงเลยก็บ่จัก 95 40 90 ค่ะ แต่ว่าเลขมื้อนี้ย่าบ่ให้กลับเด้อค่ะ ทุกตัวซื้อตรงเลย มันกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัว อันนี้คือย่าทำไม่ให้กลับเด้อค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานทั่วหน้าถึงตากัน ขอให้รวยทั่วประเทศไทย มื้อนี้ย่าปล่อย เลขสามโตปล่อยไปที่สี่คุ้มสี่คานเนาะค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมาน ให้แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ถ้าจดบ่ทันก็ให้พากันแคปหน้าจอไว้ ก็ขอให้จุดจาดผัดบึ้ม ก็ขอให้โชคให้หมานทั่วหน้าถึงตากันเด้อ ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อจ้า เอา มื้อนี้ก็ขอให้โชคดี ให้ร่ำให้รวยทุกๆ คนค่ะ อ่านแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ทางช่องแน่ คันว่าบ่ อันนี้ทางช่องย่าก็คือสิไปบ่ได้ เพราะว่าก็ขอให้เอฟซีให้กดไลค์กดแชร์ให้ย่านำค่ะ เพราะว่าเพื่อทางช่องสิได้ติดตามแนวทางให้ลูกให้หลานทุกๆ คนค่ะ ก็ขอสวัสดีให้โชคให้หมานทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ